คะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะวานถึกๆวางแห้งวางแห้งหลายเขาจะขอนมันใส่ได้อยู่ บอกบ้านอยู่ใกล้เขาเสียไง เสกแค่กูเสกคาถามก็ว่าจัน หลวงปู่ให้กูไม่เอากูมีลูกก็จะออกลูกง่ายอะสิ กูก็เสกกันแล้วสิ สิวกับวัดเดี๋ยวนี้ กูถึงเวลากูเสกแล้วบ่ได้ เสกละทำไปละ
หลวงปู่ครับรังต่อร้านสัมพันธ์ก็ถามว่าให้ทำ
นะ เอาไปเลย
อ๋อใช่เข้าไปเลยครับ
อ่า
เสร็จแล้ว
อ๋ออย่างนั้นผมให้เขามาเอาเองครับ
หลายวันแล้ว
เออจังสั้นก็ได้บอกเมาเลย
ครับผม
ร้านสัมพันธ์
ร้านสัมพันธ์พาณิชย์เนี่ย
อ่าเอาค่ายมานำ
<laughs>
ค่ะเอาใครมาถวายหลวงปู่ด้วย
ต้องเอาค่ายมาด้วย
ปัจปัจจัยปัจจัย
ใจ
ค่ายมันก็เจียวก๋วยเจียวถั่วนี้ก็ได้ดอกนี่มันเศร้า
ครับผมจะได้ไปบอกเขา
อ่า
เดี๋ยวถ้วยนึงก็ได้ตอนเช้าเช้าหลวงปู่
อ่าครับผม งั้นไปเลยครับ
หลวงปู่อย่าหลอกมาทำบุญ
ผู้ใดสีดำใด
ให้ไม่ได้บุญ
หนู
อืม
ไม้เจียจำไว้เลยบิ๊ก
แบบไหม
ขึ้น
เออ
มติ อ่า
พระของหนูไม่ใช่เหรอ
ฮะ
พระของหนู
เอามีมีอีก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 มีเยอะมีอีกเยอะ
เนี่ย มามาอีก เอา จะเอาไหม เอา เอา หายทุกข์หายโศกโรคภัยไข้เจ็บ เอา
เนี่ยฝันเห็นพระองค์นี้กลับมาเนี่ยเมื่อคืน
ผู้ใดผู้ใดบาด
เนี่ย
ไหนละไม่จริงวัน โอ้ ออกลูกง่ายเลยจะไปขัดไว้เด้อล่ะ นี่
เอาไปทำอะไรเนี่ยดอกไม้ค่ะ
เอา
นะ
ไปแบบกินเล็กหน่อย
เดี๋ยวมันจะบอกดอกว่าให้เลย
ไอ้นี้
หนูคิดว่าออกได้ว่าบอก
ขัดหัว
คัด
เอาไปแง่หัว
คัดอย่างงี้
ขัดหัว
คัดหัวไว้
ขัดหัวไว้กัน จมน้ำโม โลจิเจ ยากหน่อยยากหน่อยยากเวลามันอะไรที่สารยกมือใจหัวแล้วก็
มันเบ่งมันออกยาก
เราต้องอธิษฐานก่อนก่อนไปคลอดหรืออธิษฐานช่วงคลอดไอ้
ตั้งใจดีๆ อ่า
โรงพยาบาลบอก
ก่อนที่เราเบ่งนี่นะฮะ
แล้วอันนี้อันนี้ก็คัดหัว
เราจะเบ่งจะอะไรจะอะไรเนี่ยแต่ก่อนที่เราจะคลอดนี่นะ
แค่ ผ่าโสมมาเงาๆ เอาแคทไว้
ถ้ามันถ้ามันคลอดยากอะนะพูดถึง
อ๋อยากไม่ยากเอาล่องเบิ่งกันแล้วคาถา ล่องคาถาบนกูเบิ่งกัน
เขาเห็นเขาเขาเขาคาถาก่อนไปโรงพยาบาลเนี่ยมันไปโรงพยาบาล
ไว้
ท่องตลอด
เฮ็ดที่เลยเฮ็ดที่บ้านเฮาพี่แล้ว
โรงพยาบาลโรงพยาบาลมาเสร็จโรงพยาบาล
มันสิไปนอนโรงพยาบาลเสียเงินด้วย คลอดอยู่เฮือนอยู่ห้านเฮือห้องพี่แหละ ออกคลอดแล้วแล้วก็นอนสบายท่านจ้ะ ไม่ยาก
ว่ามัน
บาดแผลเป็นตัวให้ดอก
ว่ามันสมัยเก่าหลวงปู่เลยเนี่ย
ไม่ควานโรงพยาบาลบนละปู
เดี๋ยวได้คลอดเอาไปโรงพยาบาลหมดแหละเพราะมันอยู่ไฟที่สมัยเก่า
ไม่มีใครตลกให้หลวงปู่
โอ้ยผู้ใดตัดสายแห่เขาดอก
เอา ไปเอาละบอก ฮะ
อยู่มือนี่ไฟ
นั่งวันใด
ช่างมาแล้ว
เอา
ไปดูยังพี่ ไปมาแล้วเหรอ
เอา ไปเจริญ รวยโชค